สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะฮะมะเพชรยนต์นะครับ แล้วก็ เราก็อยู่ที่เดิมนะครับ EP 2 นะ โซนช่างโซนที่ปรับสภาพนะครับรถรอตั้งขายนะ ตอนนี้ก็อยู่ที่โซนที่แบบว่าล้างนะครับ ขัดสีเรียบร้อยแล้วนะ ก็ รอนะครับทางฝ่าย QC นะครับมา QC อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อนำไปจอดในโซนตั้งขายนะครับ นะฮะวันนี้ก็จะพามาชมนะฮะด้านหลังนี้คือแบบว่ารถที่ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่จะเอาไปวางขายนะครับ นี่นะฮะนะคุณลูกค้านะครับที่ได้ดูคลิปนี้บอกเลยว่านะครับ โชคดีนะครับ ดูก่อนใครเลยนะฮะยังไม่ได้ลงในเว็บไซต์เลยนะ มาดูก่อนใครเลย แล้วก็วันนี้นะครับคันนี้เลย โซล่าอัลติสปี 2014 นะครับ มาคันเดียวนะฮะมาคันเดียวด้วย เนื่องจากห่างหายไปนานนะ ก่อนหน้านี้คือจะมีโฉม minor change นะนี่เข้ามาแล้วราคาไม่ถึง 400,000 ด้วย แล้วก็ไมล์160,000ปี 14.15 นะครับ 1.6G นี่เลยนะฮะ บอกได้เลยว่ามีคันเดียวนะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารีบเลยนะครับ รีบติดต่อเข้ามาได้เลย นี่เลยจะมารีวิวแบบว่าให้ลูกค้าได้ดูแบบคร่าวๆนะ ก็คือคันนี้นะโฉมนี้นะครับ ก็จะมีตั้งแต่ปี 14 ถึง 16 ต้นนะครับนะอันนี้ก็จะได้เป็นปี 14.15 นี่เลย ราคาขายอยู่ที่ 369,000 บาทเท่านั้น โอ้โห ผ่อน 7,000 นะฮะผ่อน 7,000 ไปเลยนะฮะผ่อน 7,000 แล้วก็ รู้สึกว่าจะฟรีดาวน์ได้ด้วยนะสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีนะฮะรถที่แบบอันนี้รู้สึกว่าเพิ่งเข้ามานะอาจจะดูแบบไฟหมองๆหน่อยนะฮะเดี๋ยวเราขัดมาให้ใหม่นะครับ คือในส่วนของผิว body ตัวรถน่ะสวยๆ คมสันต่างๆเนี่ยคมกริบนะฮะ บางๆด้วยนะกันชนหน้านี้ไม่มีแบบริ้วรอยเลย ตัวนี้ก็จะได้เป็นตัวเครื่อง Duo VVTi นะครับ เครื่องยนต์เบนซินนะครับ นี่เลยบางๆนะครับ ดูยางหน่อยคันนี้จะได้เป็นยางปี 19 สัปดาห์ที่ 35 นะครับ จะได้เป็นยาง Nexen นะครับ นี่ สายยางก็จะเป็น 205 นะครับ 55 R16 ดิสเบรกแล้วด้วย นะ ก็คือยางก็ยังใช้ประมาณปีกว่าๆได้นะครับ กระจกพับปรับไฟฟ้า นะส่วนตัวรถนะครับรายละเอียดสวยๆเลยนะสนใจคันนี้รีบเลยนะคุณลูกค้ามีคันเดียวปี 14.15 นะครับ369ผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 ไมล์ 160,000นะครับ พลาดรออีกนานนะฮะยังไงก็ติดต่อกันเข้ามา คันนี้ปรับสภาพแล้วนะครับดูเป็นไงบ้างฮะเงากริบเลยเงาแวบเลยนะฮะ นี่เลย คือเราได้ลงน้ำยานะครับรอเบาะภายในคือสะอาดเลยนะฮะคลีนตามากคันนี้เป็นปี 2016 นะฮะ 1.6G 439 นะ ฟรีดาวออกรถ0 บาทได้เลยนะครับคันนี้นะแล้วก็เพชรยนต์ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับดอกเบี้ย 0% นานสูงสุด 12 เดือนครับฟรี 60-90 วัน ยังไงก็ติดต่อกันเข้ามาได้ นี่เลยมาดูกระบะยอดฮิตนะครับแล้วก็เป็นตัวรุ่นพิเศษด้วย นี่นะเป็นตัวรุ่นพิเศษด้วยเป็นตัว All New นะครับนะ D-Max Stealth นะครับ 1.9 นะครับ 1.9 นะไมล์เพียง 76,000 นะครับราคาขายอยู่ที่ 719,000 บาท นะตัวนี้เป็นตัวรุ่นพิเศษนะฮะผลิตมาแค่2สีเองสีขาวกับสีดำนะครับนะแล้วก็ได้เป็นตัว4ประตู Highlander ด้วยนะไมล์น้อยด้วยราคาแบบประหยัดกว่าป้ายแดงนะครับ มา 200,000 เลยนะ ติดต่อกันเข้ามานะครับนี่เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นใบ checklist นะครับก่อนที่จะไปวางตั้งขายนะนี่เราจะเช็คหมดเลยเครื่องยนต์น้ำมันเครื่องหม้อน้ำต่างๆนะฮะ ก่อนที่จะไปวางขายนะก็จะเป็นทางเซลล์นะครับ QC ให้นะเราเห็น ในส่วนของตัวการบริการลูกค้านะครับแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นตัว Mu X 1.9 นะฮะ 1.9 เลยแล้วก็ จะเป็น Fortuner คันนี้รู้สึกว่าเราปล่อยแล้วนะครับ นี่เลยนะก็จะเป็นกระบะ 2.4G ตัวรุ่นนี้นะฮะบอกได้เลยว่าเป็นรุ่นที่ขายดีมากนะ ปี 17 2.4G ตัวท็อปสุดนะครับราคา 599,000 บาทมีแคดดี้บอยเกียร์ออโต้ด้วย นะเป็นตัวท็อปสุดนี่เลยคันนี้หนีไม่ได้เลยนะครับโหคันนี้ก็ขายดีนะ เป็นรถ ซีดานทรงสปอร์ตนะถ้าไม่ได้อันนี้คือตัวแต่งพิเศษคือ 2.0 Estimo นะเป็นรถปี 2015.16 จะบอกได้ว่าไมล์เพียง 103,000 กิโลเองนะฮะราคา 699,000 บาทโหป้ายแดงนะฮะราคาเป็นล้านนะฮะคันนี้ นะลูกค้าจะได้เป็น สีดำนะไฟหน้าที่แบบใสๆดูสปอร์ตแบบนี้นะฮะได้เป็นชุดแต่งนะฮะสเกิร์ต ล้อแม็กสี two-tone นะครับยาง Bridgestone ภายในคือสีดำด้วย แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว DVD Navigator ด้วยนะครับยังไงก็ติดต่อกันเข้ามานะฮะติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะ นี่แล้วก็ คันนี้ก็หลังจากปรับสภาพแล้วก็ จะดูแบบว่าเหมือน ไงขัดสีฉวีวรรณอะไรให้เรียบร้อยคือดูแบบสะอาดตานะครับคันนี้ คันนี้เป็นปี 16 2.4V นะครับ ปี 2016 ราคา 869,000 บาท ไมล์130,000คุณลูกค้า ปี 16 ไมล์130,000ถือว่าน้อย นะครับ ยังไงก็ เพชรยนต์มีอยู่ประมาณ 30-40 คัน แล้วก็คันนี้เลยนะครับ คันนี้คือเป็นตัวพิเศษ นะค่าใครได้เป็นสาวกโคล่าอัลติสนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว 1.8 ES Sport นะ เป็นตัวพิเศษยังไงนะครับ คือพิเศษคือคันนี้จะเป็นชื่อนะเป็นชื่อ สนามแข่งรถนะครับที่เยอรมันนะครับ เป็นรุ่นพิเศษนะฮะนูเบิร์ตลิงนะครับ ด้านในก็จะเป็นเบาะสีดำแล้วก็จะมีคาดแดงนะครับ นี่เดี๋ยวให้ นะจะมีคาดแดงนะครับ อันนี้ก็ยังปรับสภาพไม่เสร็จนะครับ จะมีคาดแดงตรงนี้นะครับ นี่เลยนะ เดี๋ยวค่อยชมเรารู้สึกว่าคันนี้ได้รีวิวไปแล้วในช่องเพชรยนต์นะครับ นี่เลยแล้วก็ สุดท้ายนี้นะอยากนี่แนะนำคันนี้คุณปู่นะฮะคุณปู่หน่อย นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะที่อยากได้รถที่แข็งแกร่งนะรถคลาสสิกนะสำหรับสายสาวกคลาสสิก อยากแนะนำคันนี้นะครับคือรถสวยมากเป็นสีเดิมนะ Mercedes-Benz E230 นะเป็นตัว Elegant แต่ว่าแต่งเป็นชุด Avantgarde นะฮะได้เป็นไฟฟ้ารอบคันเลยนะแล้วก็รถอ่ะคือจะเป็นรถที่ลูกค้านำมา turn นะครับท่านอัยการนะถ้าผมจะไม่ผิดนะครับให้ดูภายในกันหน่อย นะราคาเพียง 190,000 บาทนะครับ นะถ้าลูกค้าสนใจเข้ามาดูรถมาทดลองขับนะ ต่อรองราคาได้นะครับมาคุยที่บริษัทได้เลยนะครับเป็นเบาะหนังด้วยไฟฟ้ารอบคันเลยนะ ใครได้ไปนะน่าสะสมนะน่าสะสมมากคันนี้นะครับ นี่เลยนะสุดท้ายนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ได้ดูผมพาชมในส่วนของตัวโซนช่างนะครับก็สนใจคันไหนก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับนะที่เบอร์ด้านล่างนี้นะครับ ไงก็ขอฝากด้วยนะครับ ท้ายนี้ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องเพชรยนต์ให้ด้วยนะครับส่วนวันนี้ผมมาเพชรยนต์ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ พิงโทรมา
เออ